สวัสดีครับผมวันนี้ผมบาร์บิ๊กไบค์ครับผมลักไก่มารีวิวอีโคคาร์นะมากับสาวสวยทรงสะบึ้มอือหึมอือหึมเรียกว่าใครที่กลางคืนสาแก้วครับผมต้องเจอเขาอยู่ตามต้นไม้ไม่ใช่
เดี๋ยวแหม
ได้ไม่จริงก็ดี ก็คือเราก็มองหน้าเอ๊ะทำไมหน้าเรามันตอบกันเอาไม่ใช่
เข้าเรื่อง
อ่ะเข้าเรื่องเลยวันไหนวันไหนวันไหน
เข้าเรื่อง วันนี้
อ๋อวันนี้
เข้าวันนี้
ได้
โอเค
เรื่องงานว่างเปล่า
ว่าง
โอเคไปไม่อ่านแล้วเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
บอกบ่รู้จัก
กระจังหน้าเอาเมื่อกี้มุก
อ๋อกระจังหน้า เมื่อกี้เป็นมุกอันนี้เรียกกระจังหน้า
สีอะไร สีอะไรสีอะไร
สีขาว สีอะไรอ่ะสีแหบ
สีเหย
ไปดูภายในดีกว่า
มาดูภายในมาเอาไม่ใช่เอา
มาดูที่ หัวเกียร์เราค่ะเราจะมารีวิวหัวเกียร์นะคะอันนี้
อ๋อนี่ จับยังไง
จับอย่างนี้
ไหนจับดีๆสิ
จับอย่างนี้โอเค
อ๋อจับอย่างนี้ จับสูงไหมอันนี้จับต่ำ
ไม่สูงต่ำโอเคพอรีวิวรถโอเค
อันไหนสูงอันนี้ต่ำสูงต่ำโอ้